สวัสดีค่ะช่วงวันนี้มาพบกับออดิแล้วนะคะ วันนี้กับออดีนะคะ วันนี้เราก็ตอนนั้นเฮดี้เคยทำคลิปไปเมื่อห้าเดือนหกเดือนก่อนแล้วขอบคุณมากที่มาติดตามช่องเฮดี้แล้วถ้าคลิปผมเนี่ยมีคนติดตามสามร้อยสิบคนก็ใช้เวลานานมากๆเลย ถ้าทุกคนจบได้ถึงเป็นพันแล้วผมก็รู้สึกดีใจมากเลยนะครับถ้ากดเป็นพันนะคะ ผมจะซื้อหลูผมจะซื้อนี่มา ผมจะ พอมีคนกดครบพันผมจะซื้อรูบิกมานะคะซื้ออีกเยอะเลยนะคะถ้ามีคนติดตามครบพันเมื่อไหร่รูบิกผมมันจะเต็มกองนี้เลยนะครับ ดูดิ ตอนนี้ยังเต็มกองไหนนะครับคุณผู้ชม นั่นก็นาฬิกาทรายรูบิกแล้ววันนี้ผมจะมาให้ดูรูบิกรุ่นแรกของผมที่ผมเคยทำคลิปเมื่อ เมื่อมาก่อนของผมไปทุกคนก็ไปดูได้นะครับแล้วนี่คือรูบิกรุ่นแรกๆที่ผมได้มาเก็บได้หนึ่งปีแล้วตอนนี้ผมเล่นรูบิกได้มาครบหนึ่งปีเลยนะคะ วันนี้เราก็อันนี้ก็เป็นฝาตั้งรูบิกเก่าเรานะคะ แล้วตอนนี้มีรูบิกใหม่นะเพราะกล่องนั้นก็พังไปแล้วด้วยแล้วไขควงก็หายอุปกรณ์ก็หาย <laughs> ก็พังแล้วด้วยรูบิกอะ <laughs> กล่องก็ขาด น่าจะห้าหกเจ็ดเดือนก่อนน่าจะเจ็ดแปดเดือนก่อนนะคะ ก็เป็นรูบิกที่พังไปแล้วนะคะเขาได้จากอดีไปแล้ว น้องก็ได้จากเราไปแล้วนะ รูบิกที่พังไปแล้วนะคะ แล้วทุกคนครับ โอเค ส่งอย่างบ้างซะอย่างบอยเธอนี่นั่นส่งอย่างบอย
ยังรู้ว่าจะบอกว่าคนไหน
นี่ครับผมใช้เวลาเล่นประมาณโอ้โหก็ไม่ ก็ไม่ค่อยจะชัดนะครับ นี่ประมาณ ห้าจุดสองสาม ห้าจุดสองศูนย์ วินะคะนี่คือสูตรที่ผมเล่นนะคะ โอเค แล้วเราจะมาแกะรูบิกใหม่พร้อมๆกันที่พี่อันผมซื้อมาให้เมื่อวานแล้วทุกคนก็มา Happy New Year ผมด้วยนะคะเพราะตอนนี้ผมวันเกิดผมมาแล้วนะคะ นี่คือช่วงเวลาวันเกิดที่ผมมาแล้วนะคะ นี่คือรูบิกโมยูนะคะ ที่เขาที่เขาซื้อมาให้ผม นะฮะ เมื่อวานผมได้จุดเค้กสองรอบเลยนะ ปีนี้คือปีพิเศษฉลองครบรอบแปดปีนะคะ แล้วตอนนี้ผมก็เต้นท่าไมเคิลแจ็คสันได้แล้วผมเป็นดาราในอู่ทองนี้แล้วแล้ววันที่สิบสี่มกรานี้ในวันเด็กนะคะผมก็มีการจัดไป ไป ไป เต้นนะคะไปเต้นไมเคิลแจ็คสันนะคะ ตึงตึง
ไม่รู้จักบีเลย
นี่นะคะ
ที่เดี๋ยวเชิญทุกคน หาทุกคน
โอเคคุณผู้ชมนะคะ
อันนี้คือรูปทั้งหมดอันนี้คือรูปทั้งหมด
แล้วผมจะเปิดแสงไฟ นี่เราก็ใช้ลำโพงกันอยู่นะคะ นี่ก็ไฟนะคะไฟหูแสงจ้ามากเลย นี่ในกล้องแสงมันจะจ้าแต่ชีวิตจริงไม่ค่อยจะจ้ามาก ไฟนี้ก็ซื้อมาแค่สามสิบเอง พอได้กล้องมาก็ดีขึ้นเลยนะ แต่ถ้าปรับไม่ค่อยตัดไม่ค่อยจะเห็น แล้วเราจะมาแกะกล่องมายูกันแล้วนะครับ รอต้องนาน <laughs> ไม่เพิ่งจะแกะ
ยังยังเก็บดูดีๆนี่อีกอันหนึ่ง
ด้วยเนี่ยโอ้ย
แอร์รู้ได้จัดอันนี้ไม่ได้จัดอันนี้หาใน ยูทูบ
อันนี้คือกล่องโมยูนะคะอ่ะที่ทุกคนเห็นก็คือ ที่ทุกคนเห็นนะคะตรงนี้ชื่อว่าโมยูนะคะโมยูนะคะแล้วนี่ก็คือ สาม สาม อาร์ เอส สาม เอ็ม นะคะคือรูบิกโมยู อาร์ เอส สาม เอ็ม ที่เราหาได้ นะคะที่มีแม่เหล็กรับประกันนะคะ ก็พอดีกับสลักเด่นรุ่นใหม่นะคะปกติรูบิกแฝดที่จะมีราคาที่ สองสามพัน บาท นี่คือรูบิกราคาแปดร้อยห้าสิบบาทนะคะดูนี่นะ นี่เลยนะครับ โอเคอันนี้เราทำให้ภาพมันชัดขึ้นแล้วนี่นะคะแล้วนี่ก็คือรูบิกบุยดูนะคะ ไปชัดเลย
ไอ้เกียได้จากยิงเออเรียนยูเออโยคุเหรอ
อ่ะแล้วเราจะแกะกล่องแล้วนะคะ นี่พอเราแกะมาเราจะเจอกับตัวรูปแล้วที่ตั้งรูบิกนะคะแต่ที่ผมเอาที่ตั้งรูบิกไว้ตรงนี้นะคะ
เพื่อนไม่ดีนะไม่เข้าใจ
ปกติที่ตั้งรูบิกจะไว้ตรงนี้นะคะอ่ะ ปกติที่ตั้งรูบิกตอนนี้เราได้มามันจะเป็นตรงนี้นะคะแล้วผมเอามาไว้ตรงนี้เองจะได้สวยๆและนี่คือหน้าตารูบิกนะคะข้างในก็เป็นจะเป็นสีขาวนะผมได้หยอดน้ำมันรูบิกไปแล้วนะคะ
ตีตีบอลหรือแกตีเออมอน
สติกเกอร์ก็หลุดไปแล้วด้วยแล้วเรามาดูความลื่นกันนะคะ
อ้าว
อืมก็หมุนดีนะคะ
แกทำผิดแล้วล่ะมาผิดบ้าน
โอ เคขยับเก้าอี้ให้มันไกลๆ
คือห้องสมุดนี่แกแรกที่จะตัดร้อนมาถ้าจะไม่ผิดอ่ะ
แล้วดูแกนนี่
เกมสุดไปไหน เต้นไปหา
อุ้ย
อยู่ข้างไหน
นี่คือความเร็วของรูบิกเลยนะคะ แล้วเราจะมาลองจับเวลากัน
พิซซ่าที่เก่ากล้าที่เก่าตั้น เออว่าแรงนะพี่เก
นี่ก็เรียกว่าสูตรรวมของก็เฉลี่ยหกเจ็ดแปดวิก็เจ็ดวินะคะ
ไม่โดน
โอเคนั่นเราจะใช้อีกสูตรหนึ่งคือสูตรนี้นะ
ค่ะ
อืม ทุกคนอาจจะเห็นได้ รูบิกนี้ไม่ติดอะไรเลยนะคะ ดูดิครับสี่วิเลยนะคะปกติผมจะเฉลี่ยสองวิแล้วหนึ่งวินะคะ นี่คือสูตรที่ผม อุ้ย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 
เออดูนิดเดียวเอง
สวยมั่วเลย เออเจ็ดวิไปเลย
พี่ตั้นแกมันเขาเรียกว่าพิมพ์อะไร
ก็สองวินะครับ อันนี้บวกสองวิบวกสองวิ
พิมพ์ว่าอะไร L I หรอ D Y หรอ
เอาใหม่เอาใหม่
S I
วู้
ไปห้อง
นี่ครับแก้เสร็จทุกมุมเลยนะ
ไปห้องอะไรก็รู้อ่ะ
นี่ก็แก้เสร็จทุกมุมนะคะ
เขาก็รู้ แล้วกดกุญแจที่ต้องเอากุญแจถือขึ้นมาก่อน
นี่นะคะนี่คือรูบิกที่ผมซื้อมาในราคาสองสามร้อยบาทแล้วรูบิกนี้คือแกนะนี่ผมซื้อมาในราคา
อ้าว กุญแจ
แปดร้อยห้าสิบบาท แล้วผมก็ได้ซื้อตั้งนี้มาคือตั้งที่สลับไฟฟ้านะคะแล้วทุกคนดูนี่สิครับทุกคนเห็นมันเป็นไฟฟ้าอยู่ใช่ป่ะ โอ้ย
แต่เออสั่งแกส่งรูปมาเดี๋ยวนี้เป็นขอดูกุญแจถ่ายถ่ายรูปมาให้เราดู
โอ้ยไม่ชัด ก็กล้องขยับ
แล้วคืออะไร
นี่ให้มันเบาลงนะ แล้ว ผู้ชมครับแล้วดูนะคะเราพอเราเอาออก เราก็ติดไฟนะ
ไอ้ลิซ่า
ถอดปลั๊ก
ไอ้ลิซ่าแกทำไมแกไม่กระเป๋าแล้วแกกดอีกทีนึงอ่ะ
นี่ผมจะใช้ปลั๊กอะไรที่ไฟสายฟ้ามันแรงมาก
บวกอ่ะแล้วก็ของอย่างเดียวอ่ะ
นะ นี่ก็เห็นไม่รู้
จะกินอะไรอ่ะ
ปกติเขาจะใส่อย่างนี้กันนะคะใส่กันด้านนี้นะ
ลิซ่าแกกดตรงรูปบวกแล้วแกแคปแล้วเออแคปรูปมา
โอเคทุกคน
ขอดูหน่อย
ผู้ชมครับที่ผู้ชมเห็นอยู่วันนี้ผมรีวิวทุกอย่างเลยนะเนี่ย
แกแคปรูปมาหน่อย
<laughs> ตอนนี้ผมก็อายุแปดขวบตรงๆแล้วเพราะตอนนั้นตอนที่ผมทำคลิปเมื่อสักปีก่อนก็ประมาณสักเจ็ดขวบแปดขวบเลยนะคะ แต่ก็นานมากแล้วนะคะ
คือกุญแจอะไร
ก็นานแหละ หกขวบเจ็ดขวบ
แต่ไม่เห็นเคยเห็นว่าแบบนะว่ามันคือเหมือนที่กล่องยูทูบมันตั้งได้ไปแล้วอะ
โอเคนี่นะคะผมก็วางไว้
มาติด
ผมก็เลยอันนี้เป็นที่ตั้งรูบิก มันตั้งยังไงได้ด้วยนะคะ แล้วที่มันตั้งได้อ่ะผมเอารูบิกมา นี่ครับ รูบิกก็นี่นะครับ
คือตั้งคือตั้ง คือตั้ง
นี่นะครับรูบิกรูบิกมีเก้าแปดสิบสามบาทแล้วนะครับทุกคนดูดูสิครับมันตั้งได้แต่ถ้าเป็นรูบิกเยอะอย่างนี้ก็ตั้งได้นะ
ตั้งขออาบาดาดิเออบา
ก็ต้องตั้งให้มันตรงๆอุ้ย อ่ะนั่นรู้เลยนะคะแล้วผมตามมาบอกข้อดีว่ามันตั้งได้ไงนะคะอุ้ย กองพังหมดแล้วพังพัง
คือตั้งกิน
โอเค
ไม่ได้ยินน้องพูดอะ
เปิดไฟแล้ว มาเดี๋ยวขอปิดไฟนะครับ เพราะตรงนั้นมีไฟเยอะ
เด แค่ตรงนี้เดก็ ไม่ได้เดปิดตรงนี้ของมาไม่ได้ เดต้องเปิดโคมตรงนี้ลูก ไม่งั้นตามมาบอดแน่เลย
ตรงนี้ใช่ปะ
ใช่ครับ ตรงนี้ก็ต้องมาช่วยด้วย
เอาคุณคุณผู้ชมครับที่ผู้ชมเห็น
ไฟไม่พอเด
คือมันมืดมากแล้วไฟนี่ก็ดีมากซื้อมาในราคาแค่ สามสิบบาทนะคะ
ถ้าไม่เจอ
ไม่เลยนะคะ นี่คือที่ตั้งรูบิกนะ ถ้าผมเอารูบิกรุ่นเล็กๆก็ตั้งได้
เออเราเอาเก็บ
แล้วก็รูบิกแกนก็ตั้งได้ แล้วก็รูบิกเก้าสิบรูบิกแปดสิบสามบาทก็ตั้งได้ รูบิกสองสองก็ตั้งได้ ตั้งได้ทุกรูบิกนะคะแต่ยกเว้นรูบิกยักษ์เลยทีเดียวรูบิกยักษ์ดูนะไม่รู้ว่าตั้งได้หรือเปล่า ดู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 โอ้หล่นทีเดียว เก็บ รูบิกปกติทั่วๆไปตั้งได้ สี่คูณสี่ก็ตั้งได้ แต่ข้างคูณห้าหรือหกคูณหกนี่จะตั้งไม่ได้ พวกนี้เลยนะ มันจะตั้งได้ไปยันสี่คูณสี่
ไอ้สิลูกโบแก ไม่รู้ ที่ที่รู้อย่างเดียวอ่ะคืออาสี
โอเค
โบโบ
โอเครูบิกหายแล้ว
อยากได้อยากได้เรื่องคนนี้
โอเค อ่ะวิธีการเก็บนะคะก็คือถ้าคุณจะเอาไปขายต่อนะคุณก็เก็บอย่างนี้เลยนะ ก็กดเอาไว้ข้างล่างนี้นะคะแต่อันนี้ผมจะไม่ขายต่อนะคะอันนี้ผมซื้อมาแล้วซื้อเลยนะคะผมก็เก็บอย่างนี้มันจะได้เท่ๆดีนะ มันเท่ดีผมชอบ นี่นะ ไม่เห็นชัดเท่าไหร่นี่นะคะ
เคยได้ผลผลแล้วเก็บได้
เราก็เก็บได้เลยค่ะ อ่าผมไม่อยากรีวิวพวกอุปกรณ์ข้างล่างกลัวมัน พังนะคะ
ขายผลปลาที่ ขายผลไม้ที่ขายผล
แล้วก็รูบิกวงกลมนะ ก็เล่นปกติเลยนะคะ
อยู่ที่ตรงไหน อยู่ตรงไหน
โอเค แล้วเราก็เก็บของแล้วนะคะ แล้วต้องฝากกดไลค์กดแชร์ ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง ช่องออดี้ด้วยนะคะเลยช่องออดี้นะคะ สองช่องนี้ถ้ามีคนติดตามครบหนึ่งแสนคนผมจะ ผมจะไป แล้วผมพอได้โล่มา ผมจะไปนี่เลยนะคะ แล้วผมจะไปเปิดคลิปพวกทะเลมาให้นะคะ หรือ ถ้าผมลืมก็ผมก็ไปทำคลิปพวกรูบิกเหมือนเดิมนะคะ ผมไม่รู้เนี่ย ผมก็ไม่ทำคลิปทะเลแล้ว พอครบหนึ่งแสนคนนะคะ ผม ครบหนึ่งแสนคนนะ ผมจะรีวิวให้ให้มันมีการตัดต่อแล้วนะคะ ก็เกิดความแห่งสนุกแล้วเราต้องขอตัวลาไปก่อนไปเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย